สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนกระถินน้อยมาแล้วเด้อค่ะมื้อนี้กระถินน้อยจะพามาเฮ็ดเมนูอ่อมปลาไหลใส่ผักหลายๆเลยค่ะอ่อมแบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพอดีอ่าพ่อเพิ่นได้ปลาไหลมาฝากเนาะจ้ากระถินน้อยก็เลยจะอ่อมให้พ่อกินเนาะก็เลยคิดฮอดแฟนคลับสุผู้สุคนก็เลยมาอ่อมสู่เบิ่งสู่กินนำค่ะ <laughs> อาจจะบ่ได้กิน <laughs> อาจจะได้เห็นซื่อๆขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะตำข้าวเบือก่อนเนาะ ข้าวเบือก็คือข้าวสารเหนียวแช่น้ำเนาะค่ะที่กระถินน้อยเคยบอกไปในหลายๆคลิปแต่ว่ากระถินน้อยก็ยังจะบอกต่อไปเพื่อบางคนเขามากดติดตามมาเบิ่งใหม่เนาะเป็นข้าวสารเหนียวเราเอาไปแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ข้าวมันอ่อนนิ่มเนาะแล้วเราก็มาตำให้ละเอียด นี่ค่ะละเอียดเป็นผงเลยการเฮ็ดอ่อมปลาไหลนี่เราต้องใส่ข้าวเบือนำเนาะค่ะมันจะได้แบบว่าเป็นน้ำข้นๆมีความนัวมีความแบบเข้มข้นของน้ำอ่อมเนาะ เอ่อข้าวเบือนี่ต้องใส่เป็นข้าวสารเหนียวเด้อจ้าถ้าใส่เป็นข้าวเจ้าเป็นอิหยังจั่งซี้มันมันจะบ่เป็นแบบนี้ค่ะมันจะเละเป็นโจ๊กเลยเนาะ ทีนี้เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาละลายน้ำไว้เนาะค่ะ นี่ละลายน้ำไว้เลย แล้วก็พักไว้ก่อนเนาะแล้วเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นก่อนจ้ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตำเครื่องอ่อมค่ะก็ใส่พริกแห้งพริกสด ผู้ใดอยากใส่เฉพาะพริกสดก็ได้อยากใส่เฉพาะพริกแห้งก็ได้ค่ะแต่ว่ากระถินน้อยนี่มักแบบผสมเพราะว่ามันจะได้สีสันแล้วก็ได้ความหอมของบักพริกนำเนาะเราก็ตำให้มันแบบว่า ละเอียด อ่าแล้วก็ใส่หัวหอมแดงลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมเนาะค่ะแล้วก็กระถินน้อยนี่คือขออนุญาตใส่กระเทียมไปนิดนึงค่ะเพราะว่าเวลาเฮ็ดอาหารป่ากระถินน้อยมักใส่กระเทียมค่ะแต่ว่าบ่ได้ใส่หลายค่ะ เพื่อว่ามันสิแบบช่วยดับคาวเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาไหลค่ะที่พ่อเพิ่นล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ให้กระถินน้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะเราก็ใส่ลงไปในหม้อเลย เฮ็ดตอนแบบว่าบ่หนาบ่บางเกินไปเด้อค่ะถ้าหนามันจะสุกยากถ้าบางมันจะเปื่อยเนาะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ทุบแล้วก็เป็นข่าแก่ค่ะ ข่าบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะถ้าใส่หลายอาหารมันจะจืดเนาะแล้วก็ใส่พริกที่เราตำไว้ลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเกลือค่ะ มื้อนี้ใส่ปลาไหลประมาณครึ่งกิโลค่ะก็ปรุงรสด้วยเกลือครึ่งช้อนผงนัวช้อนหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าเป็นช้อนน้อยเด้อ อันนี้ก็เป็นน้ำปลาแดกค่ะใส่ลงไปเลยประมาณ สามสี่ ช้อนค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนผสมที่เรือนกระถินน้อยกินเนาะค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเออเค็มบ่อิหยังซี้ คืออยู่เรือนน่ะบ่ได้กินเค็มเด้อจ้าพี่น้อง คือเวลาเฮ็ดอาหารน่ะกับข้าวมันหลายเนาะ ปริมาณมันค่อนข้างหลาย ใส่แบบนี้ก็คือบางเทื่อนี่ยังได้เติมน้ำปลาเลยค่ะ ทีนี้หลังจากเราใส่ส่วนผสมลงไปในปลาไหล เราก็เอาขึ้นตั้งไฟ แล้วก็เอาไปคั่วให้มันสุกหอมเนาะค่ะ แต่ว่าการคั่วปลาไหลนี่จะแตกต่างจากการคั่วไก่คั่วหมู ก็คือเราต้องค่อยค่อยคั่วมันเนาะค่ะ แล้วก็จะแบบคนตลอดเวลาบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละ มันจะบ่สวยงามเนาะค่ะเนาะ เอ่อ วิธีการก็คือเราต้องปรุงเครื่องก่อนเพื่อให้มันมีน้ำปลาแดกอิหยังไปอยู่ก้นหม้อ แล้วก็เราจะปิดฝาไว้ให้มันระอุ มีหยดน้ำข้างในสักแป๊บหนึ่งค่ะ เพื่อให้มันบ่ติดก้นหม้อเนาะ ถ้าคั่วพวกไก่พวกเนื้อพวกหมูอิหยังจั่งซี้ มันติดก้นหม้อก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันจะบ่เละ แต่ว่าถ้าเป็นพวกปลาจั่งซี้ค่ะ ต้องระมัดระวังในการคั่วนิดนึง ใช้ไฟอ่อนอ่อนค่ะ แต่ว่าก็ต้องคั่วเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเราบ่คั่วปลาไหลมันจะคาวมากมากเลยค่ะ นี่เราก็คั่วไปเรื่อยๆจนมันแบบว่าเนื้อมันแบบว่าสุกเกือบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ มันจะมีไอน้ำมีควันหลายจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง กระถินน้อยขออภัยหลายๆ บ้านกระถินน้อยบ่มีเครื่องดูดควันดอกค่ะ แล้วก็ใช้เตาถ่านบ้านเราเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เริ่มคั่วคั่วได้ที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปจ้า เติมน้ำเปล่าลงไปก่อน เราก็กะปริมาณที่เรามักเนาะค่ะ บางคนก็มักแบบว่าซดน้ำหลาย บางคนก็มักแบบว่าน้ำน้อย ก็เอาตามที่เรามักค่ะ นี่กระถินน้อยก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรค่ะ นี่ก็คนๆเบิ่งจักหน่อย ขั้นตอนนี้คือถามว่าเป็นหยังคือคนหม้อได้บ่ย้านมันคาวบ่ มันจะบ่คาวเด้อค่ะ ถ้าเราคั่วได้ที่แล้วเราสามารถแบบว่าคนหม้อได้ค่ะ พอเราใส่น้ำเปล่าไปเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาน้ำข้าวเบือที่เราละลายไว้อะมาใส่ลงไปค่ะ น้ำมันก็จะแบบเข้มข้นเป็นแบบว่าอั่วรั่วเป็นอ่อมค่ะ ใส่ลงไปเบิดเลยเด้อ นี่ค่ะ เวลาการใส่น้ำในอาหารเราก็ต้องกะกะให้ดีเนาะ เพราะว่าเราใส่น้ำเปล่าไปแล้วมันจะต้องมีน้ำข้าวเบืออีก บัดทีนี้พอเราใส่น้ำข้าวเบือลงไปแล้วเราก็ต้องคนก้นหม้อเรื่อยๆเด้อค่ะ บ่ซั้นข้าวเบือมันจะไปติดก้นหม้อเนาะ วิธีการใส่ข้าวเบือในอาหารก็คือต้องใส่ตอนน้ำมันยังบ่เดือดเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าน้ำเดือดเราเทลงไปข้าวมันจะจับกันเป็นก้อนเลยค่ะ เราใส่ตอนน้ำบ่เดือดแล้วเราก็ค่อยค่อยหมั่นคนเอาเนาะ อันนี้เราก็จะเอ่อแกงไปเรื่อยๆให้โตปลาไหลมันเปื่อย พอดีมื้อนี้กระถินน้อยอ่อมใส่ลำข่าอ่อนนำเนาะค่ะ เป็นข่าน้อย กระถินน้อยก็จะเอาข่าลงไปก่อน เพราะว่าข่ามันสุกยากจ้ะ เวลาแกงอ่อมอิหยังสิมักใส่ลำข่าลงไปนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันมีความหอมแบบพิเศษที่เออเป็นความชอบส่วนตัวของกระถินน้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ ก็เริ่มปลาไหลเริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ ผู้ใดมักแบบเปื่อยๆกว่านี้ก็เอาแบบโดนๆกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ากระถินน้อยก็ประมาณนี้ค่ะ ผู้ใดกินปลาไหลเป็นก็น่าจะมักเมนูนี้เด้อจ้ะ อันนี้เป็นผักอีเลิศ หรือว่าภาคกลางเอิ้นว่าใบชะพลูค่ะ เราก็ใส่ลงไปเนาะ อ่อมปลาไหลขาดบ่ได้ อันนี้เป็นใบบักกูดค่ะ ก็ฉีกๆลงไปเนาะ จะได้หอม นี่ค่ะ เราก็คนๆให้ผักมันลงไป เพราะว่าถ้าเราบ่คนเดี๋ยวผักมันจะเหลืองค่ะ ที่นี่กระถินน้อยก็จะใส่ใบอ่าผักใบมะระขี้นกลงไปค่ะ นี่ค่ะ หรือว่าใบยอดผักไทรเนาะค่ะ อ่อมปลาไหลใส่ยอดผักไทรขมอำลำ อันนี้ก็ผักอีตู่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ส่วนมากอ่อมปลาไหลเพิ่นจะใส่ทางบ้านกระถินน้อยเนาะค่ะ เพิ่นจะใส่ยอดผักไทรหรือว่ายอดมะระขี้นกค่ะ เพื่อให้มันมีความขมอำลำมันจะเข้ากันพอดีเลย แต่ว่าถ้าพี่น้องบ่มักขมสามารถใส่ต้นหอมหรือว่าผักชีหรืออิหยังแทนก็ได้ค่ะ ภาพมันบ่ค่อยชัดเด้อค่ะพี่น้องขออภัยหลายๆค่ะ นี่เราก็แกงให้ผักมันสุกจักหน่อยเนาะค่ะ แล้วเราก็จะเอ่อ อ้อ ลืมค่ะ ลืมลืมลืมอีกแล้ว ลูกโดดค่ะ ที่จริงต้องใส่ตั้งแต่ช่วงแบบขัวเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้กระถินน้อยลืมเนาะ ขออภัยหลายๆค่ะ หลังจากที่อันนี้แล้วเราก็จะชิมรสชาติเนาะค่ะ ถ้ารสชาติถูกใจเราแล้วก็ปรุงหม้อได้เลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ อ่อมปลาไหล บางคนอาจจะแบบโอ๊ย เป็นแบบเมนูอาหารที่คิดว่าจะยุ่งยาก แต่ว่าบ่ยากเลยเด้อค่ะ เฮ็ดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ แต่ว่าขอให้ได้แบบว่าวัตถุดิบเป็นปลาไหลแบบธรรมชาติปลาไหลนาเราเนาะค่ะ มาเฮ็ดนี่มันจะแซ่บมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินปลาไหล มีผู้ใดมักผู้สาวกินปลาไหลบ่คะ มันเป็นอาหารที่แซ่บเด้อค่ะ แต่ว่าบางคนก็บ่กิน แต่กระถินน้อยก็พอกินได้อยู่ค่ะ พ่อพากินมาแต่น้อยเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจให้กระถินน้อยเด้อค่ะ แล้วก็มากินอ่อมปลาไหลนำกันเด้อ มื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย